ที่ตำบลบ้านไทรอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์มีเด็กนักเรียนถูกแจ้งความคดีอาญาโดยมีสารเรียกจากตำรวจสภ.ประโคนชัยได้กล่าวหาเด็กชายชั้นป หนึ่ง อายุเจ็ดขวบในข้อหาร่วมกันบุกรุกและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์คือกล้วยน้ำว้าหนึ่งหวีและทำลายทรัพย์สินเสียหายส่วนทางด้านของแม่เด็กชายเอนามสมมุติในวัยเจ็ดขวบนักเรียนชั้นป หนึ่ง กล่าวว่าเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกานางสาวกุ้งนามสมมุติอายุสามสิบสามปีเจ้าของบ้านได้มีการเรียกเด็กทั้งหมดแปดคนไปที่บ้านและมีการถ่ายคลิปสอบสวนเด็กทั้งหมดหลังเข้าไปภายในห้องครัวแล้วก็มีการรับประทานกล้วยน้ำว้าหมดไปหนึ่งหวีและมีทรัพย์สินภายในบ้านเสียหายทั้งนี้แม่ของเด็กชายเอก็กล่าวเพิ่มเติมว่าจากการสอบถามจากลูกชายและเพื่อนรวมแปดคนยอมรับว่าเข้าไปในห้องครัวของเจ้าของบ้านจริงและมีการทานกล้วยจริงแต่ไม่ได้เข้าไปทำลายทรัพย์สินของเจ้าของบ้านส่วนสาเหตุที่เข้าไปเพราะห้องครัวเป็นแบบเปิดโล่งไม่มีฝากั้นและเคยไปที่บ้านหลังนี้เป็นประจำเพราะเจ้าของบ้านเคยเรียกให้ลูกชายกับเพื่อนๆไปซื้อไก่ป๊อปและลูกชายของเจ้าของบ้านก็เรียนอยู่ภายในโรงเรียนเดียวกันทั้งนี้เมื่อวันที่สี่ธันวาคมที่ผ่านมาผู้ปกครองทุกคนเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนเบื้องต้นผู้เสียหายเรียกค่าสินไหมรายละ สามพัน บาทแต่ลดให้เหลือคนละ สองพัน บาทซึ่งผู้ปกครองทั้งสี่คนก็ยอมจ่ายส่วนอีกสี่คนที่เหลือเด็กปฏิเสธว่าไม่ได้ไปด้วยส่วนทางด้านนางสาวกุ้งก็ออกมาเปิดเผยว่าเพิ่งกลับมาอยู่ที่อำเภอประโคนชัยได้หกเดือนมีอาชีพขายไก่ป๊อปที่ผ่านมาได้รับความเดือดร้อนเหมือนถูกกลั่นแกล้งเคยถูกเอาไข่เน่ามาขว้างที่บ้านพร้อมเอกสารภายในบ้านถูกรื้อค้นนอกจากนี้ยังมีน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มถูกเอามาเททิ้งทั่วบริเวณแต่หาตัวคนทำไม่ได้ล่าสุดกล้วยน้ำว้าที่ซื้อมาเก็บไว้ภายในห้องครัวหวังจะเอามากินกลับหายไปทั้งหวีจนกระทั่งจับเด็กมาสอบสวนจึงรู้ความจริงทั้งหมด